สำหรับ Sassy Fight ในวันนี้ครับมาม่าต้องพูดคุยกับเพื่อนเล่นเกมและพูดถึงผลิตภัณฑ์มาม่าทำผลงานเป็นยังไงบ้างครับมาดาม
ก็ต้องถือว่า Sassy Fight ในวันนี้เนี่ยนะคะ คือเป็นการทดสอบเรื่องปฏิภาณไหวพริบ การที่จะเป็น Sexy Mama เนี่ยคุณต้องพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่ว่า Sassy Fight เนี่ยนะคะแต่ว่าอยากจะให้ผลคะแนนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้เทคะแนนไปที่โชว์มากกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาคะแนนของ Sassy กับ Quest มารวมกัน
ค่ะ สำหรับมาม่ายูเนี่ยแย่ไหม มันไม่ได้แย่มาก เพียงแต่ว่าโชว์ของคนอื่นๆ หรือมาม่าคนอื่นเนี่ยมันโดดเด่นมากกว่า
กลบหมดเลย
ของยูก็เลยดู
อืม
drop ลงไป ส่วน Sassy เนี่ยเกี่ยวว่า เขามากลางๆ แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าวันนี้เราเทคะแนนไปให้ ในส่วนของการแสดงวันนี้เขาก็เลยดู
อือหือ
drop ไปถ้าเทียบกับคนอื่นๆ
มาถึงคนต่อไปครับมาม่านกครับ
เขาโพสเยอะไป
ใช่
ครึ่งเพลงแรกเนี่ยหนักโพส แล้วพอเต้นอยากให้แข็งแรงดูท่าเป๊ะๆกับยูไว้
อืม
แต่ว่าตอนที่เขาเล่นเกมมันก็สนุกนะ
เราอยากให้เขาขายนาฬิกาไม่ได้ขายเกมไง
อ่าถูก
เล่นเกมมันสนุกไปหน่อยเลยดูขายเกมมากกว่าขายนาฬิกา
ครับผมคนต่อไปครับมาม่ามิเน่นะครับลีลาการเล่นเกมเนี่ยไม่แพ้มาม่านกเลย
อือหือ
ใช่
ใช่ ก็คือทั้ง Quest และ Sassy เนี่ยเขาแก้ปัญหาได้ดี ไหวพริบดี มีสติ
อืม
เขาไม่ hard sell เกินไปอยู่คนเดียว
คนต่อไปครับมาม่าแจ๊สครับ
ค่อนข้างจะ drop นะคะในส่วนของ Sassy ซึ่งจริงๆแล้วเขาควรจะพัฒนาและหายประหม่าแล้ว
ใช่
อือหือ
แล้วก็ในส่วนของ Quest เนี่ยตอนซ้อมนั้นทำได้ดี lively มาก แต่พอโชว์จริงเนี่ยมัน drop ลง มันก็จะมีความ fail ของเราว่าเออเขาทำไม่ได้ดีเหมือนตอนซ้อมเนอะ
ใช่
อาจจะพยายามมากไปนิดนึงหรือเปล่ากับการที่แบบว่านอนลงไปมีท่าทางใหม่แบบอืมตอนซ้อมไม่มีนะแบบนี้กลายเป็น่ว่าสิ่งที่เขาเพิ่มทำให้เขา
อ่าฮะ ใช ค่ะ
drop
แล้วคนสุดท้ายครับมาม่าเกียวครับ
ก็ดูมีการปฏิสัมพันธ์กับปูนได้ดี มีตอบรับรับส่ง
อืม
ก็มีไหวพริบในการตอบคำถามที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ
ทั้งจากผลงานใน Quest และ Sassy นะครับใครจะต้องเป็น Bottom Three ลงคะแนนได้ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเอาคะแนน Quest และ Sassy มาบวกกัน ถ้าดูจาก Quest นี่
อ่าใช่
เพราะว่าไม่น่าสนใจและถูกกลบโดยรัศมีเพื่อนๆ
อืม
ส่วน Sassy คนนี้มีแผลกว่าคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้ารวมทั้ง Quest และ Sassy เพราะว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้
ก็จริงก็จริง
ถึงเวลาครับที่มาดามจะต้องกลับไปที่ Sassy Room เพื่อประกาศ Bottom Three นะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญมาดามทั้งสาม ไปประกาศ เชิญที่ Sassy Room ครับ Sassy Fit with me ในวันนี้ครับไม่ธรรมดาจริงๆครับเพราะว่าต้องพิสูจน์ทั้งความสามารถและก็ไหวพริบของมาม่าทุกคนนะครับมาดามครับผลงานของมาม่าเป็นยังไงบ้างครับ
ตัดสินยากมากค่ะ แต่อย่างที่บอกว่า bottom ของเรา เราจะต้องนำคะแนนของ Quest กับ Sassy มารวมกันนะคะ ตัดสินยากจริงๆ
และมาม่าคนไหนที่จะต้องเป็น Bottom Three ของบทพิสูจน์ในวันนี้นะครับขอเชิญมาดามฮันน่าประกาศชื่อ Bottom Three คนแรกครับ
Sassy Fight ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำได้แย่ แต่เราก็ไม่ได้ทำได้ดีที่สุด Quest เราก็ไม่ได้ทำได้ดี มันก็ อาจจะเป็นเราอะค่ะ
และมาม่าที่เป็น bottom three คนแรกของวันนี้ก็คือมาม่ายูค่ะ
ก็รู้สึกว่าวันนี้เราทำได้ไม่ดีเท่าคนอื่นจริงๆ
จากผลคะแนน Quest เนาะซึ่งมาม่ายูน้อยที่สุด แต่จริงๆ Sassy ก็ทำได้ดี แต่พอมารวมกันแล้วเนี่ย คะแนนเรายังต่ำอยู่ แล้วก็มีอะไรที่อยากให้มาม่ายูได้พัฒนาต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันในห้องค่ะ
อยู่ที่มาดามจะตัดสินใจแล้วเพราะว่าอยากจะให้เราอยู่หรือไป
มาม่าที่เป็น bottom three คนที่สองได้แก่ มาม่านกค่ะ
ก็เราทำไม่ได้มาตรฐานของตัวเอง ก็เลยแบบ drop เราลงมา
พวกเรามีความคาดหวังกับมาม่านกพอสมควรเลยนะคะ เรามั่นใจว่ามาม่านกควรทำได้ดีมากกว่านี้ค่ะ
ก็จะบอกว่าจะทำเต็มที่และจะไม่กดดันตัวเองอีกต่อไป จะไปให้สุดจริงๆ
และ bottom three คนสุดท้าย ขอเชิญมาดามแคทเป็นผู้ประกาศครับ
มาม่าที่เป็น bottom three คนสุดท้าย คือ มาม่าแจ๊สค่ะ
อืมไม่ได้คิดว่ามันแย่ขนาดนั้นอะแต่ตอนนี้มันก็เหลือน้อยคนแล้วแหละ แต่ว่าในหัวก็คิดว่าไอ้สปอตสุดท้ายต้องเป็นเราแน่เลย มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างเนาะ
ตอนที่เล่นเกมอยู่อะค่ะ คือการ communicate กับมาม่าปูน มันหายไปจนมาม่าปูนต้องแบบพูดออกมาว่า นี่จะให้ฉันพูดอยู่คนเดียวเหรอ communication มันก็เลยหายไป Quest เนี่ยก็โชว์จริงทำไม่ดีเท่ากับตอนที่ซ้อม ก็เลยต้องอยู่ใน bottom three อะค่ะ
กังวลไหมกับการเข้าครั้งที่สองไม่กังวล เพราะว่าในบางครั้งเราก็ไม่แน่ใจว่ารายการกำลังหาอะไร
Bottom three ทั้งสามคนนะครับ พวกคุณจะต้องไปรอคำตัดสินครั้งสุดท้ายจากมาดามที่ห้องคัดเลือก ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ขอให้ภูมิใจในตัวเอง ส่วนมาม่าอีกสามคนที่เหลือครับ คุณได้ผ่านบทพิสูจน์การเป็นเซ็กซี่มาม่าในวันนี้ ผมยินดีด้วยครับ
ต้องสู้ต่ออีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น ถ้าเราได้โอกาสกลับมาเราจะคว้ามันไว้แล้วเราจะแบบ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอีก